ท่านผู้ชมคะน้ำมันเบนซินของประเทศไทยเนี่ยจะผสมเอทานอล 10% ที่เรียกกันว่า E10 หรือจะผสม 20% ที่เรียกกันว่า E20 นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในเวทีรับฟังความคิดเห็นร่าง Oil Plan 2024 ที่กรมธุรกิจพลังงานได้จัดขึ้นค่ะ กรมธุรกิจพลังงานหรือทพ.เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. 2567 ถึง 2580 หรือ Oil Plan 2024 ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะเพื่อประกอบการปรับปรุงแผน Oil Plan 2024 มีผู้ให้ความสนใจจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศร่วมรับฟังทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์มากกว่า 300 คน โดยมีดร.ประเสริฐ สินสุขประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธานในการเปิดสัมมนาแสดงวิสัยทัศน์นโยบายทิศทางพลังงานของประเทศทั้งระบบ ดร.สราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานได้นำเสนอข้อมูลและเป้าหมายการจัดทำแผน Oil Plan 2024 โดยสาระสำคัญของร่างแผน Oil Plan 2024 มี 4 ด้านด้วยกันค่ะ
เชิญผู้ประกอบการในภาคธุรกิจพลังงานนะครับ ทั้งกลุ่มโรงกลั่นกลุ่มผู้ค้า กลุ่มเอทานอลกลุ่มไบโอดีเซล รวมถึงกลุ่มขนส่งน้ำมันทางท่อนะฮะ ก็มาฟังว่าภาพที่จะเกิดขึ้นในอีก 20 ปีข้างหน้าในธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยที่ทางกรมเองทางฝั่งนโยบายเองก็ตั้งเป้าไว้ใน 4 เป้าประสงค์ด้วยกันนะครับในการจัดทำแผนครั้งนี้ ซึ่งเป้าแรกเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของความมั่นคงนะครับ เป้าที่2เนี่ยไอ้สิ่งที่มีอยู่ก็คือว่าเราจะบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงเรามีหลายชนิด เรามีหลายประเภท เราจะบริหารจัดการกันยังไง ส่วนเป้าที่3เนี่ยก็จะดูเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่นะครับ ว่าด้วยโรงกลั่นว่าด้วยคลังน้ำมัน เรื่องท่อน้ำมันที่มีอยู่รถขนส่งน้ำมันซึ่งมีอยู่จำนวนมาก รวมถึงอีกด้านหนึ่งสถานีบริการก็คือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่ 27,000 กว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ย ภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งไอ้4เป้าประสงค์ดังกล่าวเนี่ยฮะก็จะนำมาขมวดสุดท้ายว่าอ่ะ หลังจากเนี้ยมันจะมีธุรกิจอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นบ้างให้กับประเทศนี้กรมจะรับฟังความคิดเห็นเหล่านี้แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงแผนแล้วก็นำเสนอท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีเสนอรัฐบาลต่อไป
ไทม์ไลน์เป็นยังไงคะแล้วมันจะสิ้นสุดออกมา สรุปแผนเมื่อไหร่
ไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะเอาไปรวมกับแผนอีก 4 แผนที่เหลือนะครับซึ่งได้มีการรับฟังความคิดเห็นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแผน PDP แผนแก๊สแผนอนุรักษ์พลังงานแล้วก็แผนพัฒนาพลังงานทดแทนนะฮะรวมกันเป็นแผนพลังงานชาติเนี่ยฮะแล้วก็เสนอตามขั้นตอนนะฮะไปทางกบง.กพช.แล้วก็ครม.ต่อไปน่าจะแล้วเสร็จภายในกันยานี้
ผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นบางส่วนนะคะต้องการให้น้ำมันเบนซินพื้นฐานของประเทศเป็น E20 นะคะก็คือผสมเอทานอล 20% ขณะที่กรมธุรกิจพลังงานก็เป็นห่วงว่าการผสมเอทานอล 20% นั้นจะทำให้ราคาน้ำมัน E20 นั้นสูงขึ้นค่ะก็ต้องมีการมาคุยกันเรื่องของโครงสร้างราคานะคะ
น้ำมันพื้นฐานด้านเบนซินเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็น E10 หรือ E20 เนี่ยมันก็มีความละเอียดอ่อนทางกรมเองก็รับฟังนะฮะจากผู้ผลิตเอทานอลผู้ผลิตเอทานอลเองก็ต้องตั้งใจให้มีการผลิตเอทานอลให้ได้เยอะที่สุดเป็น E20 แต่ในขณะเดียวกันถ้าเอทานอลยังมีราคาสูงจะมีจุดลงตัวสมดุลกันตรงไหนได้บ้าง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอมันไปรวมเป็นแผนพลังงานชาติมันจะสรุปออกมาใช่ว่าอะไรคือฐานของประเทศ
ใช่ครับก็จะต้องไป integrate กับทุกแผนนะฮะแล้วก็มองภาพไปข้างหน้าว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทไหนที่น่าจะเหมาะสมกับประเทศนี้มากที่สุด
และในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะท่านผู้ชมคะก็มีทั้งโอกาสและมีทั้งความท้าทายค่ะกรมธุรกิจพลังงานได้จัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจใหม่สำหรับขับเคลื่อนในระดับนโยบายประเทศนะคะก็มีหลายประเด็นค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจปิโตรเคมีพลาสติกชีวภาพเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือว่าซาฟพร้อมเสนอกลไกขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการลงทุนอย่างเป็นรูปธรรมในปี 2570 ค่ะ อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานก็ย้ำว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินการตามร่างแผน Oil Plan 2024 ฉบับนี้นะคะก็คาดว่าจะมีเงินลงทุนกว่า 113,000 ล้านบาทค่ะท่านผู้ชมคะกรมธุรกิจพลังงานนะคะยังเปิดรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะผ่านช่องทางแบบสอบถามออนไลน์นะคะหรือว่า Google Form นะคะและทางอีเมลค่ะทาง oilplan2024@gmail.com นะคะก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 12 กรกฎาคมปีนี้ค่ะ